ข้าวหรือยัง
ฮะ
กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว กินกับหอยขม ขมมาก
เช่น
พี่เทนถึงไหนแล้ว
มาหาหนูตอนไหน
ฮะ
จะมาหาหนูตอนไหน
อะไรนะลูก
ใหญ่อ้วน ทำไมอ้วนจะมาหาหนูตอนไหน
เดี๋ยวดูก่อน เดือนหน้าหรือเดือนไหนไม่รู้
ไม่ลง
เดี๋ยวดูก่อน
ดูแต่
ไวๆนี่แหละ
น้องมินกลับบ้านแล้วเหรอ
น้องมินกลับบ้านแล้วร้องไห้แทบเป็นแทบตาย
โอ้โหอ้วนเฮ้ย เยี่ยมเงินกันด้วย
ตอนนี้รถออกหรือยังนี่
อ้วนบอกไปเรียนบอก
โอ้ยทางนี้กับพ่อสิเมื่อส่งกาทำท่าสิไห้ กิกสิกกิกสิก อีมินกาพอมาหับนะไห้ป้านเจ็บป้านปวด
ไม่ได้กลับเหรอคะ คิดถึงพี่หนูเล็กแน่นอนเลยใช่ไหม
ไม่
คิดถึงพี่หนูเล็ก
ไม่ได้ไง
ไม่
อยากเป็นผัวพี่หนูเล็ก
ไม่
คิดถึงไหม
หนูเล็ก
ไม่
หนูเล็ก ไม่เน่าเหรอเสื้อนะ
ไม่ค่ะ
เสื้อที่ผู้ชายลากตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไม่เน่าเหรอ
ใช่
อีดำนั่งอยู่ไสซะนี่
วันไหนนี่ก็หายน้ำตาละลวด
หายเฮ็ดหยังอีกแหละ
บักเคน
ขึ้นรถแล้วค่อย
นั่งนั่งไปสมัยละพ่อยตัวเองนั่นแหละ ก็หัวเสียน้ำตาละลวด
อืม มันใหญ่แล้วมันรู้จักคิดอีดำนี่บ่สนใจอะไรหยังแล้วเนาะ
เร็ว
อืม มันบ่รู้สึกหยังเนาะอีดำ
เร็ว
ไหนไสเว้ากับมันดูหะ
พอแล้วพอ ไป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 
ได้กินข้าวหรือยังลูก
ที่บอกอะไร
กินข้าวหรือยังอะ หืม ได้กินข้าวหรือยัง กินอะไร
อี แต่งอะไรไม่รู้ป่ะหมู
ฮะ
ฮะ
ได้กินอะไรบ้าง
ข้าวผัดกะเพรา กะเพราไข่ดาว
<coughs> จะให้ใครไปรับนี่
ปู
อย่าดิ
พ่อพี่เล็กเหรอพ่อพี่เล็กใช่ไหม
กูกำลังเข้ามาจะฟังถึงไปที่ส่ง เอโรระ
ถึงถึงสุรินทร์ก็ประมาณสองทุ่มกว่าลูก
จะเบิ่งไหน
งานงานช้างงานช้างนี่วันที่เท่าไหร่นะ วันที่เท่าไหร่งานช้างน่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ปิดโทรศัพท์ก่อนดีกว่าแล้วว่ากับอ้ายนะ ว้าว
ไป
ว้าวดีๆพี่เทน
พี่เทน
มาเที่ยวใหม่นะ
ว่า
พี่เทนมาเที่ยวใหม่นะ
ถามน้องว่าไม่ได้ไปเรียน
อืม พี่น้ำถามว่าน้องอ้วนไม่ได้ไปเรียนเหรอ
พี่เทนไม่ไม่ได้ไปเรียนเหรอ
อ้าว พี่น้ำน่ะถามหนู พี่เทนก็ไปเรียนสิพรุ่งนี้พี่เทนก็ไปเรียน
โอ้จ้ะ
พี่เทน นั่งรถไปแล้วร้องไห้ทำไมอ่ะ หืม
ไม่ได้อะไรใช่ไหมไม่ตลกไม่ตลก
ฮะ
เยี่ยว
เอาออกสติกเกอร์นี่น่ากลัว
ไว้น้องแม่กับไทย จ้า
เป็นอะไรล่ะถึงร้องไห้ หืม ร้องไห้ทำไม
ได้ใช่ไหม
หืม
หรือเปล่า
ร้องไห้คิดถึงใครอ่ะ
ละไม่อยากกลับไทย
น้องไม่อยากกลับไทย
ไม่อยากกลับไทย <coughs> ไม่อยากกลับไม่ได้ลูกต้องไปเรียนหนังสือนะลูกนะ ต้องไปเรียนหนังสือ
สงกรานต์ก็ไป
อืม
พ่อรถทัวร์บอก
โดย
เอ้า รถทัวร์คุณมีไฟได้
ก็ถามพี่เทนดิ พี่เทนนั่งอะไร พี่เทนนั่งอะไรกลับ
พี่เทนนั่งอะไรกลับ
พี่เทนนั่งรถอะไร
กลับตอนปีใหม่แล้วก็สงกรานต์
พี่พี่เทนนั่งรถอะไร ถาม ถามอะไรนะ
พี่เทนพี่เทนนั่งรถอะไร พี่เทนน่ะ นั่งรถอะไร เอาออกนะหน้ากากอะ
เยอะ รักเยอะเสียเยอะ แค่นี้นะรถออกแล้ว บ๊ายบาย
อย่าร้องไห้นะ แน่ ไปแล้ว
หมดเลยพ่อ
ฮะ
หมดเลย
พู้ ทางนี้ก็ถามให้ฮอดแล้วพอซะ <coughs> อ่ะก็ฮอดศรีสะเกษตอนทุ่มหนึ่ง อัน ฮอดสุรินทร์ประมาณสองทุ่มกว่านี่แหละ จากอุบลไปอัน จากอุบลไปสุรินทร์สามชั่วโมง นะฮะ ร้องไห้ สาเหตุที่ร้องไห้เพราะว่าไม่อยากกลับไทย คือว่านั่นแหละเนาะ มันก็อยู่ทางนี้มันก็ จั่งใดวะ <coughs> มันมีบ่อนเล่นบ่อนอันนี้เดะ กลับไปอยู่สุรินทร์น่ะมันแคบพี่น้องเอ๋ย มัน โอ้ย เมื่อยหลาย มันแคบมันบ่ได้ไปไสอยู่แต่ในเรือน มันบ่มีพื้นที่เลาะเล่น อันนี้ไคแหน่มันกว้าง เลาะเล่นแล่นไปมาอยู่ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม พู้น <laughs>
เอาน้ำมา
โดดกอดแล้วนะคะ ไปถ่ายไกลๆดูเฮ้ย
ปลาทุก มันหนาวอะไปดีไปลูกไหม
อื้อ ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้
เอานะ
ดีใจแฮง
ตรงนั้นจ้ะดีใจบอก
น้ำ
ตรงนั้นไม่ดีใจบอกลูก
น้ำ
มาเรียก
น้ำ
จ้ากัน
ทำท่าเขิน
จ้ากัน
เขางอนแม่เขา
ฮะ
แต่ว่าแม่เขาหลอก
อืม
จะมาจะมาก็ไม่มา
แม่กำลังน้ำดูทำคิดจ่อยให้หน่อย
<laughs> อืม
ฮะ
กินข้าวยากจะตาย
ไม่ไม่กินข้าวหรอก
จักโมงอ่ะ
ไม่อะไร
อันนี้คือตัวเมืองบ่
แม่นตัวเมืองเลย
ที่ไหน
แบตเราก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวเมืองสุรินทร์
ไปงานตรงนั้นอะยี่หมอน
โอ้
ดอกบัว
เห็นมานี่สิ
ตรงนั้นสวัสดี
ไหม งานโอท็อป
ทำยังไงอะ
สบายดีพี่น้องว่าจะกูจะก้นเด้อ
สวัสดีป่าลุง
<laughs>
สบายดีป่าลุง
อี